อ่ะถามงั้นถามคุณทนายก่อนแล้วกัน
ครับ
วันนี้เป็นนัดไกล่เกลี่ยครั้งที่เท่าไหร่นะคะ
ครั้งแรกครับวันนี้ศาลท่านก็อยากจะให้เจอฝ่ายโจทก์ทั้งสองเนี่ยเจอกับฝ่ายจำเลย แล้วก็เราเนี่ยในฐานะที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยก็พร้อมที่จะมาไกล่เกลี่ยในวันนี้ครับ เป็นครั้งแรกครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับ
ซึ่งวันนี้คุณทนายกับทางนุ่นแล้วก็คุณต๊อดมีธงในใจว่ายังไงบ้างกับการไกล่เกลี่ย
คือเบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าก็ต้องรอฝั่งจำเลยก่อนนะครับ ว่าจำเลยเขาจะเสนอเงื่อนไขหรือว่าจะมีการมาเสนออะไรบ้างนะครับ แต่ยังไงทางฝั่งโจทก์ทั้งสองเนี่ยยังไม่ได้มีธงอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
จริงพอเราเป็นฝ่ายโจทก์อะค่ะเรามีในใจบ้างไหมเงื่อนไขเราว่าแบบจุดไหนที่เราโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าจำเลยจะว่ายังไงก่อนดีกว่าครับพี่ครับ
เหมือน
เพราะว่าหน้างานยังไม่ทราบเลยว่าจำเลยก็จะว่าอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เขาได้ นำเสนอเงื่อนไขเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนุ่นล่ะคะวันนี้เป็นการไกล่เกลี่ยครั้งแรกต้องเจอกับทางคู่กรณีด้วย
ฝั่งพี่นุ่นเอง เป็น
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมค่ะอย่างที่ทนายแก้วบอกนะคะว่าก็ต้องรอดูว่าทางจำเลยจะมีการ
ค่ะ ยื่น
ยื่นเรื่องการไกล่เกลี่ยยังไงบ้างค่ะ
อ่า
ตัวเรามีในใจไหม ว่าแบบเอ๊ะตรงไหนเราถึงจะแบบ
ยังค่ะเพราะจริงๆไม่ทราบเลยค่ะก็คงต้องมารอดูหน้างานมากกว่าค่ะ
ค่ะ อ่า
จริงๆมีจุดไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบเรา โอเคกับเรายอมโอเคให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษไหมหรือต้องยังไง
<laughs> อันนี้ก็คือนุ่นว่าต้องรอดูอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าหน้างานเป็นยังไงเพราะว่านุ่นก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องทำอะไรแต่ว่าเราให้ทางจำเลย
ทางเขาเสนอมาก่อน
เสนอมาดีกว่าค่ะ
อ่
จริงๆก่อนจะ
จริงๆ
า
มาไกล่เกลี่ยที่ชั้นศาลเขามีพยายามติดต่อหลังบ้านเพื่อขอไกล่เกลี่ยก่อนหน้านี้ไหม
ตัวนุ่นคิดว่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางทนายแก้วที่ดูแลให้อยู่ค่ะ
คือพอหลังจากที่มีการมีเรื่องมีราวกันแล้วนะครับ ก็ฝั่งจำเลยเนี่ยก็มีส่งข้อความมาขอโทษ
อืมอืม
ในไลน์ส่วนตัวก็มีครับ แต่นั้นมันยังไม่ได้เป็นทางการมากนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณนุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฝั่ง
เป็นการขอโทษที่แบบขอให้ไม่ฟ้องหรือว่าเป็นการขอโทษเพื่อแสดงความรับผิดชอบเบื้องต้นนะคะนุ่นตอนนั้น
น่าจะเป็นกรณีแรกมากกว่าครับ
อ่าขอให้ไม่ฟ้องอ่
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นนุ่นได้ตอบอะไรเขาไปไหมคะ
า
ไม่ได้ตอบค่ะ
ไม่ตอบเลยเราก็ให้
อ่
ใช่
เป็นเรื่อง
า
ค่ะ
ของกฎหมายไป
ค่ะ
ค่ะทางฝั่ง
แล้วคุณต๊อดล่ะคะ
พี่ต๊อดอะค่ะ
ครับผม
มี
เราก็
ธงในใจมีเป้าในใจไหม
เออ
ครับผมว่าเราก็คงต้องไปรับฟังนะครับจากทางจำเลยว่าสิ่งที่
คะวันนี้ ค่ะ
เขาได้ทำลงไป
ค่ะ
เขารู้สึกอะไรแล้วเขาจะมาไกล่เกลี่ยในวันนี้ในรูปแบบไหน
อืม อืม
นะครับผมว่าตอนนี้ก็คงจะเร็วไปที่จะประเมินหรือว่าดูท่าที ของทางผมกับนุ่น
อืมค่ะ
นะครับก็คงจะต้องดูว่าขึ้นไป บนศาลแล้ว สิ่งที่เขาแสดง นะครับสิ่งที่เขาให้ความคิดเห็นสิ่งที่เขาจะรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะอยู่ในรูปแบบไหน นะครับ
จริงๆแล้วมันเหมือนกับ มีการพาดพิงถึงครอบครัวเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นเราพอเราทราบแล้วเราความรู้สึกมันเป็นยังไงอะคะ
ผมว่าก็คงไม่ใช่เป็นกรณีแรกที่เกิดขึ้นกับผมและนุ่นนะครับแต่ผมว่าครั้งนี้มันมี ความเสียหายเกิดขึ้นในวงกว้างค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ไม่ใช่รวมถึงแค่ผมและนุ่นผมคิดว่าก็คงจะต้อง เป็นกรณีศึกษาในหลายๆประเด็นที่มีการแอบอ้างนะครับก็สำหรับผมกับนุ่นครั้งนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ เยอะกว่าปกติอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าก็มีพาดพิงไปถึงการงานพาดพิงไปถึงในเรื่องของครอบครัวซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วเราไม่ควรที่จะปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้นะครับ
จริงๆต๊อดมองยังไงบ้างคือวันนี้เราคิดว่าน่าจะไกล่เกลี่ยกันจบด้วยดีไหมหรือว่ามัน
อันนี้ก็คงต้องรอคงประเมินอะไรไปในอนาคตลำบาก
แต่ใจเราก็ไม่ถึงกับตั้งธงมาว่าวันนี้ต้องให้จบหรือว่าถ้าเกิดมันไม่โอเคก็ไปต่อกันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็สำหรับทุกคนผมว่าการขึ้นศาลก็อยากที่จะให้จบอยู่แล้วแต่จะจบมาในรูปแบบไหนคงเป็นสิ่งที่ทางทนายจะให้คำแนะนำแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมกับนุ่นก็คงจะต้องปรึกษากันสองคน
ค่ะ
กับสิ่งที่ผ่านมากระทบกับพี่นุ่นขนาดไหนครับ กับสิ่งที่ มันเกิดขึ้น
หลักๆแล้วก็นุ่นก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าใจอย่างแรกเลยในด้านของชื่อเสียง เพราะว่า มันเป็นการทำลายชื่อเสียง ของนุ่นด้วยอะไรเงี้ยที่เราทำงานอยู่วงการมานานอะไรเงี้ยค่ะแล้วนุ่นก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆค่ะ
คุณทนายค่ะในแง่ของกฎหมายค่ะอย่างฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายคือ
ครับ 10 ล้าน
ของนุ่น 10 ล้านคุณต๊อด10 ล้านนะคะ
เริ่มต้นที่10 ล้านรวม20
ใช่ค่ะหลังจากนี้คือต้องยังไงคะคือเราก็ยังยืนยันจุด
คือวันนี้เราต้องเข้าใจว่าเราไปที step ก่อน
ค่ะ
นะครับเรามาไกล่เกลี่ยก่อนนะครับเราก็แสดงความจริงใจเมื่อศาลท่านเมตตาในเรื่องของการว่าเอามาเจอกันเราก็มาเจอกันนะครับส่วนขบวนการรูปคดีเนี่ยเมื่อไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ไปตามขบวนการก็คือต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่จบเนี่ยคุณนุ่นเองก็พร้อมที่จะเบิกความ แล้วก็ไต่สวนมูลฟ้องเดินเข้าสู่ขบวนการปกติครับ ส่วนค่าเสียหายเนี่ยก็พิสูจน์กันนะครับว่าที่เราเรียกร้องไปเนี่ยมันสมไหมก็ไปว่ากันในกระบวนการของการสืบพยานครับ
ซึ่งคุณทนายมองแล้วคดีนี้แบบ
อย่าเพิ่งวิเคราะห์เลยดีกว่าครับพี่ <laughs> อย่าเพิ่งให้ถึงไปการคาดเดาเลยครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันก็เขาก็มีสิทธิ์ในการที่มีสิทธิ์ในการซักค้านอยู่แล้วครับ คดีก็ต้องมีทั้งสองฝั่ง นะครับนั่นเดี๋ยวรอดูก่อน
ไปเจอกันก่อน
แสดงว่าจุดตรงกลางหรือข้อตกลงกันก็ต้องคุยกันก่อนใช่ไหมว่าทั้งสองฝ่ายโอเคตรงไหนจุด
ต้องคุยกันก่อนครับพี่ครับ อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้มันเป็นนัดแรกที่ได้มีการเจอกัน
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้กระบวนการมันเดินเข้าไปก็เดี๋ยวเรามาเจอกันก่อนดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวร
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรออีกทีตอน
ได้ครับ
อตอนกลับลงมา
เสร็จ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว